สวัสดีครับแฟนๆหมากรุกทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมเกมม้าขวากับม้าขวานี่แหละครับ ก่อนจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ มาชมเกมกันเลยนะครับว่าม้าขวา กับม้าขวาเป็นทรงไหนนะครับ เกมนี้น่าจะเคยมาให้ดูแล้ว1เกมนะ ซึ่งเป็นเกมรูปใหม่นะครับก็คือ อะไรครับเดี๋ยวคอยดูนะครับม้าขวานี่เองนะครับซ่อนรูปนะครับ ลองเล่นหลายเกมก็อยู่ใน ขั้นใช้ได้นะครับม้าขวาซ่อนรูป เนี่ยครับ เป็นสามเบี้ยซ่อนรูปก็คือ ให้ขาวกินเข้ามานะครับตรงนี้แล้วก็ใช้เม็ดกิน แต่เกมนี้สีขาวแทงไล่เม็ด แทงไล่เม็ดเราจะเดินยังไง กินไปก่อนนะครับ แล้วก็ถอยกลับสร้างแท่นเราสร้างแท่นเนี่ยเดี๋ยวกินปาดเข้าไปแล้วก็ได้แท่น เพราะมีโคน2ตัวแล้วแต่ก่อนอื่นต้องหยุดจุดนี้ก่อน แล้วก็เอาเรือมาผูกตัวนี้ สร้าง ม้าไปยืนตำแหน่งที่ดีเพราะม้าตัวนี้มันไม่รู้จะไปตรงไหนนะ โอเคหลบขุน ม้าไปตำแหน่งที่ มุ่งจะทำนะครับ ทีนี้ขาวเนี่ย น่าสนใจนะตัวนี้ก็คือต้องการจะสร้างแท่นเหมือนกันเพราะว่าเป็นแท่นเม็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ดำจะเลือกกินยังไง ดำกินตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทิ่มไล่เม็ดยอมนะ แล้วก็ปิดเลยยอมที่ให้เม็ดไหลมา มันก็ชดเชย กับจุดที่โคนจะพุ่งไปกับเม็ดไหลมานะ แค่นั้นเองครับบังลุ เห็นไหมอันนี้เม็ดไหลมานี่ก็ สร้างแท่นโคนแท่นม้า ประมาณนี้นะครับต่างคนต่างไปนะครับอีกคนเม็ดอีกคนโคนนะครับ ทีนี้อยู่ที่ใครจะหนักกว่ากันนะครับตรงนี้ ถ้า เล่นกันไปก็น่าจะเสมอนะลูกนี้ส่วนใหญ่ ยึกยักกันไปยึกยักกันมานะมันก็ลงกันยากนะ อยู่ที่ใครใจร้อนกว่านะครับตรงนี้อ้าว ขาวยัดโคนเข้าไปแล้วครับตรงนี้ เป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่า น่าจะจุดเปลี่ยนนะเพราะถอยโคนมาเนี่ย ทำให้โคน2ตัวขึ้นไปได้นะครับตรงนั้น นี่นะครับสำคัญแล้วก็โคนไปไล่ม้า เอาม้ากับโคนไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับโดนตานี้ค่อม แต้มค่อมนะครับ เสียเรือกับ เสียม้าฟรีถ้าไม่ยอมเสียเรือกับโคนก็ต้องเสียม้าฟรี ขาวจะเลือกอะไร อันนี้ดำตีรุกเลยนะครับเพื่อไม่เสียตาเดินเพราะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องได้สักใหญ่หนึ่งตัวนะครับ ก็คือชุดนี้ยังได้อยู่นะครับ ขาวยอมอะไรยอมเสียม้านะครับยอมเสียม้าก็เท่ากับเสียเปรียบโคนหนึ่งตัว โคนหนึ่งตัวนี้แย่นะครับตอนนี้ แล้วโคนดีด้วยโคนดำโยนไปอีกครับโยนไปอีกก็ต้องกินนะครับเป็นโคนสองตัวเลยตอนนี้ ไหน ไปไหนต้องกลับกินโคนฟรีแล้วตอนนี้ แล้วก็โคนล็อก เพื่อเปิดทางเรือนะครับตรงนี้ สีดำไม่ประมาทนะครับตรงนี้ จะเอาเรือสองลำออกเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ไปขั้นไว้ แล้วก็ เปิดคลองเรือ เพื่อจะเอาเรือไปตีลูกจนนะครับตรงนี้แก้ไม่ได้นะครับเพราะเรือขั้นแล้ว เขาเรียกเรือดัดหลังนะครับขั้นไว้ก่อน แก้ยังไงแก้ไม่ได้นะ สีขาวยอมแพ้นะครับ ไปในตาที่ 48 49 นะครับตรงนี้ มาดูจุดเปลี่ยนของเกมนะจุดเปลี่ยนของเกมรูปนี้ก็น่าจะอยู่ คือรูปนี้มันก็ต่างคนต่างมีแท่นนะตัวนี้ โอเคไม่ตรงนี้ก็น่าจะเท่าๆกันนะเพราะต่างคนต่างมีแท่น คนมีแท่นคนคนมีแท่นเม็ด โอเคตรงนี้น่าจะ เสมอกันนะเท่าที่ดูนะถ้าไม่มีใครผีผามนะเสี่ยงนะ อันนี้เป็นการโยกตัวก่อนนะครับตรงนี้ น่าจะเท่าๆกันเพราะก็ต่างคนต่างยืนลงอะไรมาไม่ได้ลงยาก นี่แล้วจุดเปลี่ยน พอโคนไปก็มุดไปเลย แล้วมันเหมือนว่าโคนได้ไปยืนแล้วก็ ทำให้ม้าเสียจังหวะแล้วเม็ดตัวนี้ มันห้อยอยู่นะเดี๋ยวเรือมาออกช่องนี้นะครับ มันก็เริ่มดีแล้วครับแต่ไม่ได้ถึงว่าจะชนะอะไรนะถ้าสมมติว่า คนขาวกินคนดำนะ จริงๆต้องกินนะ กินแล้วก็มากลับไปจับแล้วก็เล่นกันต่อ ไปนะครับ แต่ตอนนี้ไม่กินนี่โคนมันเสริมเข้าไปคราวนี้มันตัดยากแล้ว เพราะว่า กินก็เอาโคนกินก็จะเสียก็ประมาณจะเสีย ม้ากับโคนนะสุดท้ายถ้าจะกินนะครับตอนนี้ก็มาพลาดอีก ต่อเนื่องอ่ะ คือหมากรุกสังเกตถ้าพลาดต่อเนื่องมันก็จะ เป็นรองทีละนิดทีละนิดขยับไปเรื่อยอันนี้ก็เอาโคนไปไล่นะ ว่าอย่างน้อยเนี่ย โคนกับม้าได้แล้วถ้าหนี มันติดหมดแล้วเริ่มติดแล้ว หนีไปไหนก็จะโดนต้องหนีกลับตรงนู้นตรงนี้เลยนะถอย ต้องหนีเลยนะหนีกลับเลยนะ แต่โคนดำก็ได้ไปยืนแล้วก็เอา เดี๋ยวสีดำก็เอาโคนไปอีกตัวหนึ่ง แต่จังหวะอันนี้พลาดเยอะอันนี้น่าจะพลาดถึงแพ้เลยนะครับเมื่อกี้แค่พลาดไปตำแหน่งนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ตรงนี้คือพลาดถึงแพ้นะเดินม้ามาตานี้เพราะโดนครอบ ก็คือช่วงกลางๆเนี่ยก็พลาดไปนิดนิดนิดโคนขยับขยับมาเรื่อยมาเรื่อยก็ทีละนิดทีละนิดนะครับแต่ไม่ได้เยอะอะไรมากก็คือ โคนได้สูงไปทีละตาทีละตาแต่สุดท้ายมาพลาดตานี้ครับที่ทำให้แพ้ ยังไงก็ต้องเสียสับใหญ่นะครับโคนแรกกับเรือประมาณนี้มัน หนักแล้วนะโคนแรกกับเรือ ถ้าโคนแรกกับม้ายังหนักเลยนี่โคนแรก ถ้าม้าแรกกับเรือเนี่ยยังหนักเลยนะครับอันนี้โคนแรกกับเรือนี่ ถึงแพ้เลยนะแก้ไม่ได้อันนี้แก้ไม่ได้เดินยังไงก็แพ้แบบนี้ ก็สรุปเป็นรูป ม้าขวาซ่อนรูปนะครับอีกหนึ่งเกมนะ ก็เป็นแนวทางนะครับใครที่ชื่นชอบก็ลองไปฝึกเล่นดูนะครับม้าขวาซ่อนรูป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับสวัสดีครับ